สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ มาดูความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนกันก่อนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนก็คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับข้อความต่างๆ ทำให้ข้อความนั้นมีความชัดเจนขึ้นค่ะ มาดูเครื่องหมายแรกกันค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เก่งมากค่ะ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่าอัญประกาศ หรือเครื่องหมายคำพูดนะคะ ใช้คั่นข้อความที่เป็นคำพูดของผู้อื่น หรือยกมาจากที่อื่น ตัวอย่างนะคะ ครูสมศรีทักเด็กหญิงใจดีว่า พักนี้ขยันจัง ทำงานส่งครูตรงเวลาทุกวิชาเลย หรือเข้าเถื่อนอย่าลืมพร้า ได้หน้าอย่าลืมหลัง เครื่องหมายอันนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้คือเครื่องหมายณขลิขิต หรือเรียกกันอย่างติดปากเลยว่าเครื่องหมายวงเล็บ ใช้คร่อมข้อความที่ขยายความข้างหน้านะคะ ตัวอย่างนะคะ เจ้าพระยาพระคลังวงเล็บหนนะคะทำให้เราทราบว่าท่านชื่อเดิมว่าหนนั่นเองนะคะ หรือสุดสาครร่อนเร่ผจญภัยจนได้พบกับศรีสุวรรณวงเล็บน้องชายของพระอภัยมณี อันนี้ก็เป็นการที่อธิบายว่าศรีสุวรรณเนี่ยคือน้องชายของพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ เครื่องหมายอันนี้เครื่องหมายอะไรคะ แหมเก่งมากเลยทุกคนก็จะต้องตอบว่าเครื่องหมายคำถามค่ะคุณครูถูกต้องค่ะ แต่มันมีชื่อเรียกว่าปรัชนีนะคะ ใช้เขียนข้างหลังข้อความที่เป็นคำถามนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เธอไปไหนมา คุณทำงานที่ไหนนะคะ เครื่องหมายต่อไป อันนี้เคยเห็นไหมคะ เก่งมากค่ะ เครื่องหมายตกใจ หรือชื่อเรียกของมันก็คืออัศเจรีค่ะ ใช้บอกคำอุทานหรือแสดงความรู้สึก ซึ่งแสดงอาการต่างๆ เช่น ตกใจ ดีใจ เสียใจ หรือแปลกใจก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ โอ้โห เธอสวยจริงๆ โธ่ ไม่น่าเลย อ้าว เครื่องหมายอันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนต้องเห็นอยู่ทุกวันแน่ๆเลยค่ะ เก่งมากค่ะ คือเครื่องหมายทับนั่นเองนะคะ ใช้คั่นระหว่างตัวเลขเพื่อแบ่งความหมายของตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังอ่านว่าทับค่ะ ตัวอย่างนะคะ ชั้นป .4/1 อ่านว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 เครื่องหมายอันนี้หน้าตาแปลกๆเนาะคล้ายๆเลข9ใช่ไหมคะแต่มันเรียกว่าไปยานน้อยค่ะ ใช้เขียนท้ายคำเพื่อละคำที่รู้จักกันดีแล้วนั้นให้สั้นลงเวลาอ่านต้องอ่านเต็มคำทั้งข้อความนะคะ ตัวอย่างค่ะ กรุงเทพแล้วก็มีไปยานน้อย ย่อมาจากคำว่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งเวลาอ่านก็จะต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานคร อันนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ อันนี้เรียกว่าไปยานใหญ่ค่ะ ใช้เขียนหลังข้อความหรือว่าคำที่ยังไม่จบ ยังมีคำหรือข้อความประเภทเดียวกันอีกนะคะ การอ่านเครื่องหมายไปยานใหญ่นี้ให้อ่านว่าละค่ะ ตัวอย่างนะคะ ในสวนสัตว์มีสัตว์มากมาย เช่น ช้าง ม้า กระทิง หมี แล้วก็มีเครื่องหมายไปยานใหญ่ เวลาอ่านให้อ่านว่าในสวนสัตว์มีสัตว์มากมาย เช่น ช้าง ม้า กระทิง หมี ละ อีกสักตัวอย่างนะคะ แม่ค้าขายขนมหลายอย่าง เช่น ทองหยิบ หม้อแกง แล้วก็มีเครื่องหมายไปยานใหญ่ อ่านว่าแม่ค้าขายขนมหลายอย่าง เช่น ทองหยิบ หม้อแกง ละ เครื่องหมายอันนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะคะ กันบ่อยๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เรียกว่าจุลภาคค่ะ ใช้ขั้นคำหลายๆคำที่เรียงกันไปหรือขั้นตัวเลขก็ได้ค่ะ ตัวอย่างค่ะ ฉันมีเวลาว่างเฉพาะวันที่ 1 2 ในสวนของฉันปลูกผลไม้หลายชนิด เช่น ขนุน ชมพู่ กล้วย นะคะ อันนี้ตัวอย่างหน้าตาคล้ายๆเมื่อกี้เลย แต่มี2อัน อันนี้เรียกว่าบุพสัญญาค่ะ ใช้ละข้อความเดิมที่อยู่ข้างบนที่อยู่ตรงขึ้นไปนะคะ ตัวอย่างนะคะ ส้มราคากิโลกรัมละ 80 บาท เงาะราคากิโลกรัมละ 35 บาท ลำไยราคากิโลกรัมละ 25 บาท แทนที่เราจะต้องเขียนคำว่าราคากิโลกรัมละ ซึ่งยาว เราก็ใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแทนค่ะ ต่อไปอันนี้น่าจะเห็นบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือจุด โอเค ถูกต้องค่ะ แต่ชื่อของมันจริงๆคือมหัพภาคค่ะ ใช้จบข้อความในประโยคนะคะ อย่างเช่นในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าใช้กำกับอักษรย่อนะคะ เช่น ซอจุด ย่อมาจากคำว่าซอย หรือพอจุดสอจุด ย่อมาจากคำว่าพุทธศักราช จอจุด ย่อมาจากคำว่าจังหวัดค่ะ เครื่องหมายสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ขีดใช่แล้วค่ะ ชื่อของมันจริงๆก็คือสัญญาประกาศนะคะ นักเรียนใช้เขียนไว้ใต้คำหรือข้อความสำคัญเพื่อสังเกตได้ชัดเจน ตัวอย่างนะคะ ถ้าคนในสังคมดำเนินชีวิตโดยใช้หลักศาสนาแล้วสังคมจะมีความสงบสุข ผู้เขียนต้องการเน้นนะคะ ให้ชัดเจนตรงดำเนินชีวิตโดยใช้หลักศาสนาก็เลยขีดเส้นตรงนี้นะคะ หรือเวลานักเรียนอ่านหนังสือ นักเรียนอยากจะเน้นข้อความสำคัญ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ